fourteen Studio.
ก็เพิ่งออกกันมาไม่นานครับสำหรับเกมจากอนิเมะชื่อดังในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา อย่าง Kimetsu no Yaiba Demon Slayer แฟนๆเรื่องนี้ก็กำลัง hype กันเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วย เพราะซีซั่นสองกำลังจะฉายในอีกไม่นาน บ้างก็เลือกจะไปนั่งดูซีซั่นหนึ่งใหม่อีกครั้งเพื่อเตรียมความพร้อม บ้างก็ไปอ่านมังงะเพื่อทบทวนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่บางคนก็รอเกม Kimetsu no Yaiba Hinokami Chronicles เพื่อจะดื่มด่ำกับบรรยากาศในโลกของนักล่าอสูรกับมือของตัวเอง ใช่ครับ และผมเป็น type สุดท้ายที่กล่าวถึงเนี่ยแหละ แต่หลังจากที่ผมเล่นเกมนี้จนจบ ก็เกิดคำถามขึ้นมาตลอดการเล่นว่า กูเอาเวลาไปดูเมะดีกว่าปะวะ หลังเล่นจบ ผมก็เลยไปนั่งดูเมะใหม่ด้วย อันนี้ผมพูดจริงไม่ได้โม้นะครับ เพราะว่าอยากจะเปรียบเทียบกันด้วย เคยดูล่าสุดมันก็นานมาแล้ว ก่อนจะไปพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมนี้ ผมขอบอกก่อนว่าคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาในคิเมสึซีซั่นแรก กับภาครถไฟนิรันดร์แต่คิดว่าคนที่สนใจจะซื้อเกมนี้ก็น่าจะดูกันไปจนจบแล้วละมั้ง เพราะงั้นเอาเป็นว่าทุกคนท่องตามผมตามนี้ดีกว่าครับ ชุด standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท กราฟิก ถือว่าเป็นกราฟิกตามมาตรฐานของค่ายพัฒนาเกมสายอนิเมะมากมาย อย่าง Cyber Connect ทู ซึ่งค่ายนี้เป็นที่รู้จักกันเป็นวงกว้าง จากผลงานอย่างนารูโตะเวอร์ชั่นเกมทั้งหลายแหล่ ตั้งแต่ยุค เพลย์ ทู แล้วด้วยซ้ำ ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตามค่ายนี้ตั้งแต่ยุคที่พวกเขาทำเกมซีรีส์ .hack ก็ต้องบอกว่าพวกเขาพัฒนากราฟิกแนวนี้มาจนน่าจะถึงทางตันไปแล้ว เพราะเจตนาของกราฟิก cel shade แบบที่เราเห็นนี้ ก็คือการทำให้เหมือนกับเวอร์ชั่นอนิเมะให้มากที่สุด ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนมาก จนดีกว่าภาพในอนิเมะบางฉากด้วยซ้ำ เพราะในอนิเมะจะมี ทรี ดี ผสมบางฉาก ซึ่งคุณภาพโมเดลสู้ในเกมนี้ไม่ได้แน่นอน แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบซีรีส์ที่ค่ายนี้ทำมาก่อนหน้านี้อย่างนารูโตะมากกว่า เพราะกราฟิกผมรู้สึกว่าภาพมันนุ่มนวลต่อสายตามากกว่า แต่อาจจะเป็นแค่ส่วนตัวผมเอง แต่ที่น่าชื่นชมว่าพัฒนาขึ้นเยอะมาก นั่นคือการแสดงสีหน้าของตัวละครที่ดีกว่าแต่ก่อนมากๆ การแสดงอารมณ์หลากหลาย และเข้าถึงอารมณ์เหมือนกับอนิเมะไม่มีผิด แต่จุดที่แย่ที่สุดของเกมนี้อีกอย่าง คือเกมล็อกที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ทั้งที่ยุคสมัยปัจจุบันมันไปถึง สองร้อย กว่า frame rate แล้ว ตอนกดซื้อมาผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันล็อกที่ สามสิบ เอฟ พี เอส จนซื้อมาแล้วระหว่างรอโหลด ก็ไปหาข้อมูลเลยเพิ่งรู้เนี่ยแหละ ผมเลยสงสัยใคร่รู้มาก ว่าในยุคที่ฮาร์ดแวร์ต่างๆในยุคนี้ก็พัฒนาไปเยอะมากๆ ยิ่งการ render กราฟิกสไตล์อนิเมะแบบนี้ มันก็ไม่ได้กินทรัพยากรหนักเท่าหลายๆเกม เกมไม่ใช่ open world แบบเกนชินด้วยซ้ำ แล้วสายตามนุษย์ในยุคนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะชินกับความลื่นที่ หกสิบ เอฟ พี เอส เป็นขั้นต่ำแล้วด้วยซ้ำ เพราะมือถือแทบทุกรุ่นก็ standard ที่เท่านี้กันหมด การที่ล็อกอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส มันก็ไม่มีความจำเป็นเลย ถึงจะมีข้ออ้างว่าอยากนำเสนอให้เหมือนอนิเมะ เพราะแอนิเมชันส่วนใหญ่ก็มักจะทำกันที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีอยู่แล้ว แต่การนำเสนอเป็นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนั่งดูไง มันมีการตอบสนองต่อ gameplay ที่รวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เป็นเกม fighting ถ้าทำได้ก็ควรจะให้เลือกกันเองมากกว่า อย่างเกมสมัยนี้หลายๆเกมจะมี Performance Mode กับ Quality Mode ให้คนเล่นเลือกเอาว่าอยากเน้นภาพสวย แต่ frame rate ไม่เยอะ หรือจะเอาภาพลื่นๆ frame rate สูงๆ แต่คุณภาพของภาพลดลง แต่มันก็คงไม่จำเป็นอีก เพราะกราฟิกมันก็ไม่ได้สวยเลิศเลอจนต้องมี Quality Mode ไง มันเป็นแบบทำใจให้เหมือนแอนิเมชันน่ะ เขาเลยล็อกที่ สามสิบ เอฟ พี เอส มาซะเลย แต่ถึงบ่นขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากครับ เพราะเล่นๆไปสักพักเนี่ยก็จะชินตาไปเองครับ เมื่อก่อนยังเล่นกันได้เลยนี่ อย่าบ่นมากนะ แต่ standard พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะ Gameplay หลักๆเกมนี้มี core หลักเป็นเกม ทรี ดี Fighting แนวเดียวกับเกมที่ค่ายเคยทำมาก่อนหน้านี้อย่าง Naruto Storm หลายๆคนก็แซวว่านี่มัน Naruto Storm ภาค ห้า หรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะเพิ่มเกจท่าไม้ตายลงมาด้านล่าง เพื่อให้เราเลือกว่าจะ boost ความสามารถของตัวละครด้วยเกจเพื่อทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นโจมตีแรงขึ้น หรือจะใช้เกจนี้เพื่อใช้ท่าไม้ตายไปเลย ซึ่งก็สามารถเก็บ stack ไว้ได้ สาม เกจผมว่าต่างจากนารูโตะเยอะอยู่นะ ที่การเล่นท่าแทบทั้งหมดขึ้นอยู่กับเกจจักระ จะใช้ท่าไม้ตายหรือท่าปกติ หรือว่าเปิดโหมดพิเศษก็ต้องดูที่จำนวนจักระที่มี ส่วนตัวผมเลยมองว่าเกมคิเมสึเนี่ยค่อนข้างวาง strategy ในการต่อสู้ได้มากกว่านิดหน่อย แต่ถึง core การเล่นจะต่างกันนิดหนึ่ง แต่วิธีการเล่นโดยรวมไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการ dash เร็ว การโจมตี combo บนพื้น combo งัดไปต่อบนอากาศ หรือว่า combo ให้ศัตรูล้ม command ต่างๆ เรียกได้ว่าต่างกันน้อยมากๆ ถ้าคุณเคยเล่นนารูโตะสตรอมมาสักภาคเนี่ย ก็สามารถเข้าใจการเล่นเกมนี้ได้อย่างรวดเร็ว ตัวเกมก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่น คือ Story Mode วี เอส Mode และ Training Mode วี เอส ก็ตรงตัว คือให้เราสู้กับบอทกับเพื่อน หรือกับใครก็ไม่รู้ในโหมดออนไลน์ Training ไม่ใช่นั่งฝึกคนเดียวนะครับ มันคือให้เราไปต่อสู้กับตัวละครต่างๆในเกม โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเอาชนะเขายังไง ต่อมาคือ Story Mode ที่เราจะได้ไปนั่งเล่นเนื้อเรื่องของคิเมสึกันกับมือของตัวเอง ซึ่งหลายๆคนที่ซื้อเกมนี้มาก็น่าจะคาดหวังโหมดนี้กัน แต่ข้อเสียที่ทำให้ผมไม่ชอบเกมนี้เลยนะครับ คือ Story Mode เนี่ยแหละ งงไหม คือทั้งที่มันควรเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ผมซื้อเกมนี้ก็เพื่อจะมาเล่นโหมดนี้นั่นแหละ ไม่ได้อยากซื้อเพราะจะมาเล่นเกม fighting แต่ผมอยากจะแบบดำดิ่งเข้ามาในโลกของคิเมสึเป็นหลัก โดยที่มีฉากต่อสู้ให้เราเล่นเป็นเรื่องรองต่างหาก แต่ตัวเกมกลับนำเสนอและเล่าเรื่องได้แย่มากๆ ตัวเกมจะแบ่งเป็นแปด chapter หลัก ให้เราได้เล่นไปตามบทต่างๆในเรื่อง และจะหยิบเอาเหตุการณ์หลักๆ มาเล่าเป็น cutscene ในเกม ส่วนเหตุการณ์ย่อยๆ เขาก็จะตัดให้เราไปนั่งดูทีหลัง ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะไปจบที่บทรถไฟนิรันดร์ตามฉบับเท่าที่อนิเมะมี พูดถึงเหตุการณ์หลักๆก่อน ในแต่ละ chapter จะมีเหตุการณ์หลักให้เราเล่นอยู่ตก chapter ละ สองถึงสี่ เหตุการณ์ ซึ่งจะมีการเล่าเรื่องโดย cutscene ที่ใช้กราฟิกของตัวเกม และให้เราได้สำรวจ map ในบางเหตุการณ์ด้วย ระหว่างสำรวจ map ก็จะมีปีศาจโผล่มาตามทางตามจุดที่ fix เอาไว้ รวมถึงมี item อย่างชิ้นส่วนความทรงจำให้เราเก็บเพื่อเอาไปดู detail ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หลักๆนั้นทีหลัง เป้าหมายก็คือไปให้ถึงจุดหมายเพื่อเจอบอสประจำด่าน พอสู้กันจนเลือดของบอสลดลงไประดับหนึ่ง ก็จะเข้าสู่ cutscene โชว์ฉากแอคชั่นสวยๆ ให้เรากดปุ่มตามที่ขึ้นมาบนจอ แล้วก็จบการต่อสู้พร้อมกับได้แต้มไป แต่เหตุการณ์ย่อยๆที่ต้องไปย้อนดูทีหลัง ก็คือยกตัวอย่าง chapter แรกที่ทันจิโร่จะไปคัดเลือกเป็นนักล่าอสูร หลักๆ คือการเดินทางในป่าเพื่อปะทะกับอสูรมือ มันก็จะมีการพูดถึงผู้เข้ารับการคัดเลือกคนอื่นๆ หรือว่าพูดถึงสถานที่คัดเลือกที่มีดอกฟูจิล้อมรอบ ไม่ก็พูดถึงความแค้นใจที่อสูรมือมีต่ออุโรโกดากิ โดยตัวเกมจะนำเสนอเป็นแบบนิทานภาพ ที่จะตัดภาพมาจากอนิเมะที่เรานั่งดูกันนี่แหละ พร้อมทั้งใส่เสียงพากย์จากอนิเมะที่เรานั่งดูกันมานี่แหละ พร้อมกับใส่ sound จากอนิเมะที่เรานั่งดูกันมานี่แหละ เออคุณรู้จักคลิป spoil เนื้อเรื่องให้จบภายใน ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีไหมครับ เขาเอาเหตุการณ์มาสรุปคล้ายๆแบบนั้นแหละ แน่นอนว่าพอจะรู้เรื่องราวแล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ จากเหตุการณ์หลักที่เกมเล่าไปได้บ้างนะ แต่คิเมสึเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เล่นกับอารมณ์คนดูได้เก่ง แต่กลับโดนตัดคัดย่อไปซะยับ มันจะเล่นกับอารมณ์คนเล่นได้ยังไง เอาง่ายๆ ว่าฉากเวลาอสูรแต่ละตัวตายเนี่ยมันจะมี flashback ใช่ไหม มันก็จะมีเหตุการณ์ว่าอุ้ยเขาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ดราม่านู่นนี่บางคนซึมน้ำตาไหล เกมเขาไม่เล่ากันแบบนั้นครับเขาเล่าแบบสรุปรวบยอดแล้วก็ไม่เน้นอารมณ์อะไรเลย ซึ่งหลังจากเล่าเหตุการณ์จบเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เล่าเรื่องมาพูดมุมมองของตัวเองต่อเหตุการณ์นั้น เช่นทันจิโร่คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ทันจิโร่คิดยังไงกับเหตุการณ์นั้น เขาก็จะมานั่งพูดให้เราฟัง ส่วนมากก็จะเป็นมุมมองที่เราพอจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะตัวละครเรื่องนี้เนี่ยคิดในใจกันดัง แถมคิดบ่อย แต่ในเกมก็จะสรุปความคิดในใจพวกนั้นมาเล่าให้ฟังเป็นกิจจลักษณะไปเลย ตัวเกมนำเสนอเรื่องราวจากอนิเมะแบบเป๊ะแทบทุกมุมมอง เท่าที่มันจะนำเสนอได้นะ แน่นอนว่าคิเมสึเนี่ยมีพวกฉากโหดกุโระเลือดสาดอยู่พอสมควร เกมก็จำเป็นต้องตัดทิ้งไป และเราคำคามพวกนี้ไปซะทั้งหมด ไม่งั้นเรทมันจะขายเด็กไม่ได้ ถ้ามันลำบากต่อการทำ cutscene เขาก็ตัดทิ้งด้วยนะ ผมโกรธมากๆ กับเหตุการณ์โชว์ฝีไม้ลายมือของสาวๆ ที่โดนตัดทิ้งไปซะยับ อย่างตอนที่ชิโนบุได้โชว์ฝีมือ ก็โดนเอาไปเล่าเป็นเหตุการณ์ย่อๆ ไม่ได้มีฉากแอคชั่นให้เราเห็นเลย หรือฉากไล่ล่าของคานาโอะกับเนซึโกะก็โดนตัดทิ้งซะงั้น มึงตัดเนซึโกะ baby ไปได้ยังไง อาจจะเพราะถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์ย่อยๆ ที่ไม่ได้สำคัญกับเส้นเรื่องหลัก ก็เลยตัดทิ้งอย่างนั้นเหรอ คุณทำร้ายหัวใจอันใสบริสุทธิ์ของเด็กหนุ่มเกินไปแล้ว คุณมีฉากที่ชอบที่สุดในเรื่องกันไหมครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยผมชอบฉากของเซนอิตสึนะ ที่นอนสลบอยู่แล้วก็ฟุบลิ้นอสูรขาด ให้ถ่ายในเกมมีไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่มีครับ มันฉากรุนแรงเกินอ่ะ ลิ้นมันขาดอ่ะทำไงอ่ะ ตัดทิ้งดิ อีกฉากหนึ่งที่ผมชอบครับ คือฉากสุดกระชากอารมณ์ในภาครถไฟนิรันดร์ซึ่งก็เป็นฉากในฝันที่ทันจิโร่รับรู้ว่าเขาอยู่ในความฝัน แล้วก็ต้องวิ่งหนีออกมาจากครอบครัวแสนสุข ซึ่งในเกมเนี่ยทำฉากนั้นออกมาเหมือนกันครับ แต่ผมเกลียดมากๆ เพราะตอนที่โรคุตะร้องไห้ตะโกนเรียกชื่อทันจิโร่เนี่ยต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยมีการเพิ่มบทพูดขึ้นมานะครับเซยูที่พากย์น้องเนี่ยก็พากย์ได้ดีมากๆ แต่ประเด็นคือตัวเกมดันนำเสนอภาพให้เราเห็นแค่หลังของโรคุตะ มันจะอินได้ยังไงวะ ฉากกระชากอารมณ์ครับมันต้องถ่ายทอดทางน้ำเสียง สีหน้าของตัวละครนี่สำคัญมากๆ แต่นี่คือไม่ให้เห็นให้เห็นหลังแล้วก็ตะโกนเรียกโอนี่จัง ผมจะไปอินได้ยังไงอะไรของมัน จุดเด่นที่สุดที่ผมรู้สึกในเกมก่อนหน้านี้อย่าง Naruto Storm ก็คือการต่อสู้กับบอสหลักของเกม พอสู้จนถึงระดับหนึ่ง เราจะได้ดู cutscene ที่เราต้องกดปุ่มตาม ซึ่ง cutscene พวกนี้มันจะเดือดมากๆ มีการขยายแอคชั่นจากมังงะ หรือว่าอนิเมะจนรู้สึกว่าโคตรจุใจแล้วก็มันมากๆ คุณไม่สามารถไปหาดูแอคชั่นเดือดดาลแบบนี้ได้จากที่ไหน ยกเว้นจากเกมเท่านั้น แน่นอนว่าเกมคิเม็ตสึเนี่ยก็ต้องมีเช่นกันสิ ก็ทีมพัฒนาเดียวกันนี่นา และที่ต้องถูกหยิบมาทำ cutscene แอคชั่นเดือดๆของเรื่องคิเม็ตสึซีซั่นหนึ่งผมขอยกมาสักสองฉากก็แล้วกัน เป็นฉาก iconic ที่คนน่าจะชอบกันอยู่สองฉากหลักๆเลย คือฉากเซนิสึใช้ท่าสายฟ้าฟาดหกทบ กับทันจิโร่ใช้ Hinokami คางุระ แต่ตัวเกมกลับทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีที่ว่านี่ผมไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะ คือมันก็สวยดีครับ แต่ให้ทายว่าทำไมไม่ดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครับ มันโดนตัดครับ ตัดคออสูรก็ตัด เนื้อหาก็ตัด ตัดมาได้เพียงอย่างเดียว คือตัดใจจากเธอ เข้าเรื่องต่อ แทนที่จะเพิ่ม แต่มันกลับตัดด้วยซ้ำ ตอนใช้สายฟ้าฟาดหกทบเนี่ย ถ้าเราจำการนำเสนอในอนิเมะได้นะครับ มันจะมีฉากที่กล้องจะไป พี โอ วี แทนสายตาของเซนิสึพุ่งเข้าไปหาอสูรแมงมุมแบบไหลลื่นมากๆ จนได้เห็นภาพสุดท้าย เป็นแสงสายฟ้าพุ่งไปตามต้นไม้ และโฉบทะลุบ้านออกไป แต่ในเกมมันเหลือแค่ฉากแสงสายฟ้าโฉบทะลุบ้านแค่นั้นครับ ฉาก Hinokami ของทันจิโร่เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกับในอนิเมะแทบทุกจุดเลยนะ ทั้งมุมกล้องและแอคชั่นตัวละคร แต่กลับถูกตัดบทพูดบางประโยคไป ผมชอบนะตอนที่ทันจิโร่เนี่ยพยายามยืดแขนไปหารุย แล้วก็บอกว่าต้องจัดการมันที่นี่ให้ได้ แม้ว่าจะต้องตายไปด้วยกันก็ตาม แต่พอมาในเกม มันพูดแค่ว่าโทโดเค ถึงทีเธอแค่นั้นแหละ เข้าใจว่าอนิเมะเนี่ยก็เพิ่มแอคชั่นในฉากต่อสู้ไปจากเวอร์ชั่นมังงะแล้ว แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วย แต่พอมาเป็นเกมเนี่ยเขาเลือกที่จะทำตามแล้วก็ตัดบางส่วนออกไป เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นแทน แต่ผมถามนะ ถ้าคุณเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนั้นๆ คุณจะรู้สึกแย่ไหมที่เนื้อหาที่คุณชอบมากๆเนี่ยดันโดนตัดทอนไป เกมราคา standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ ส่วนที่บัดซบที่สุดที่ผมอยากจะไปตีหน้าคนทำเกมที่สุดก็คือ chapter ที่ หก กับ เจ็ด ครับ มันเป็นช่วงที่ทันจิโร่เนี่ยไปพบกับเสาหลัก แล้วก็พักฟื้นที่คฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งมันจะเป็นการเล่าเรื่องด้วย cutscene ล้วนๆ แถมเป็น cutscene ที่คุณภาพต่ำสารยำต่ำบอนมาก cutscene ที่ว่ามันไม่ได้แบบว่าโมเดลกระจอกหรืออะไรเลยครับ แต่มัน cutscene ที่เราจะได้เห็นท้องฟ้า สวนคฤหาสน์ผีเสื้อจากไกลๆ โดยที่มีเสียงของทันจิโร่เนี่ยคอยเล่าเรื่องให้เราฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่อะไรวะเนี่ย นี่เกมราคา standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะ มันเกินคำว่าทุเรศอะครับ ในด้านการเล่าเรื่องเนี่ย ถึงมันจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อไปบ้าง แต่การหาสีสันให้คนเล่นสนุกไปกับการเล่น มันคือหน้าที่ของนักพัฒนาเกมไง จะเพิ่มการต่อสู้ระหว่างกิยูกับซานิมิมาก็ได้ ผมก็ไม่ว่า ขนาดบทสุดท้ายของเกมเนี่ย ทันจิโร่ยังสู้กับผีในฝันได้เลย หรือจะฉีกไปเล่าเรื่องมุรตะเดินทางล่าอสูรเพื่อตัดสลับให้ตัวเกมไม่น่าเบื่อก็ยังได้ ไหนๆก็ปั้นโมเดลมุรตะมาแล้ว แต่นี่คือไม่มีอะไรเลย ต้องมานั่งดู cutscene บ้านและสวน ทั้งที่มันเป็นเนื้อหาหลักของเกมแท้ๆ chapter เจ็ดนี่ดีมานิดนึง ที่มีมินิเกมเป่าน้ำเต้ายักษ์ให้แตก แล้วก็แข่ง reflect กับคานาโอะมาคั่น แต่รูปแบบการเล่นก็แทบจะเหมือนกัน คือการกดปุ่มที่ไหลมากลางจอให้ตรง ก็แค่นั้นแหละ จุดที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกก็คือ cutscene ที่เรนโงคุต่อสู้กับอาคาสะทำออกมาได้เข้าใจง่ายกว่าอนิเมะ และช่วงหลังสู้เสร็จที่อาคาสะหนีก็ทำออกมาได้ดี ถึงจะถูกตัดออกไปบางส่วน แต่ก็ถือว่าโดนตัดไปน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับเหตุการณ์อื่น แล้วก็มีการปรับปรุงตอนที่ทันจิโร่จะเข้าไปช่วยเรนโงคุให้ดีกว่าในอนิเมะด้วยซ้ำเลยงงว่าถ้าจะทำก็ทำได้นี่หว่าทำไมไม่ทำแต่แรกวะ ถึงจะบ่นว่าตัดเยอะ แต่ก็มีเพิ่มมาเหมือนกัน บางบทพูดถูกเพิ่มขึ้นเพื่อให้กระชับขึ้น หรือว่าเพิ่มเหตุการณ์ที่ไม่มีทั้งในอนิเมะและมังงะ เพื่อขยายให้ในเรื่อง make sense ขึ้น อย่างตอนทดสอบรอบสุดท้าย เราจะไม่ได้เห็นอิโนสุเกะกันเลย นอกจากท่านเจ้าบ้านที่บอกว่ามีผ่านมาห้าคน ทั้งที่ตอนเลือกหินกันก็มีแค่สี่คน แต่ในเกมระหว่างเราสำรวจป่า เราจะได้ยินเสียงอิโนสุเกะจากไกลๆด้วย เพื่อให้เข้าใจว่าอิโนสุเกะก็เข้ารับการทดสอบจนผ่าน แล้วก็ถูกบรรจุเข้าหน่วยแบบชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ส่วนที่เพิ่มเข้ามาในเกมเพื่อให้ make sense เนี่ยมันมีน้อยครับ น้อยมากๆเลย Sound ถ้าเคยดูอนิเมะมาก่อนเนี่ย คุณจะได้ยิน sound คุ้นหูเยอะมากเลยครับ ขนาด sound เปิดตอนที่ได้ยินกันแทบทุกตอนก็ยังมีเลยนะเฮ้ ตุ๊ดเอง แต่ก็ไม่ใช่จะเอาแต่ sound ในอนิเมะมานะ เพราะตัวเกมก็ยังมี sound ทำใหม่ เอามาใช้ในฉากต่อสู้ หรือว่าการเดินสำรวจ map ด้วย ซึ่งมันก็คงสไตล์ sound ของค่ายนี้ได้อย่างดี และค่อนข้างเหมาะกับโลกของคิเมสึด้วย แต่ไหนๆก็เอา sound ในเรื่องมาแล้วเนี่ย เอาเพลงเปิดมาด้วยเลยก็ได้นะ กูเรนเกะเนี่ย เกมนี้ครับไม่มีเพลงเปิดนะครับโหวงมากเลย คาอยู่หน้าแรกเป็นชั่วโมง ก็ไม่มีวิดีโอเปิดตัวเกมให้ดูหน่อยเลย ผมอะชอบดูพวกนี้มากเลยนะ แต่เกมนี้ไม่มีแฮะ ถึงการยก sound จากอนิเมะมาจะเป็นข้อดีครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับ ด้วยความที่มันเอา sound จากในอนิเมะมาเนี่ย มันเลยสร้างความลำบากให้ content creator มากครับ ถ้าคุณจะลงคลิปที่มี sound จากในเรื่องชัดๆเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่มันเล่าพวกเหตุการณ์เสริมอะคลิปคุณโดนลิขสิทธิ์นะครับ มันลิขสิทธิ์จากเมะไง สายทำคลิปก็เลยลำบากหน่อยครับ มันเอา sound จากเมะมาน่ะ สังเกตว่าคลิปใน YouTube เนี่ย มันจะไม่มีคลิปเหตุการณ์เสริม ที่แบบว่าจะมีการเล่านิทานภาพใน YouTube เลยนะ ลิขสิทธิ์เพลงเข้ากระจายครับ ความคุ้มค่า พูดถึงความคุ้มค่าในการเล่นรอบสองก่อน คือถ้าเล่นรอบสองมันก็เหมือนเดิมอะครับ เพราะมันไม่มี New Game Plus ให้เอาเงินหรือเอา stat กลับไปเล่นใหม่ ตัวเกมไม่ได้มีการเล่นเกี่ยวกับ อาร์ พี จี แม้แต่นิดเดียว มันคือ Fighting ที่มีเนื้อเรื่องอะครับ มันไม่มีให้เราเลือกระดับความยากในโหมดเนื้อเรื่องหลักด้วยซ้ำ เลยไม่รู้ว่าจะกดกลับเข้าไปเล่นทำไม ถ้าคุณได้ rank S ไปแล้วอะนะ คอนเทนต์ End Game ก็น้อยโคตรๆ เพราะคุณจะมีด่านพิเศษให้ได้เล่นใน Story Mode ที่ให้ไปสู้กับอสูรที่ไหนก็ไม่รู้ ที่มี moveset คล้ายๆกันหมด chapter ละหนึ่งด่าน ด่านละสองความยาก Normal กับ Hard เป้าหมายหลังจบเกมก็คือให้ได้ S ทุก chapter เพราะงั้นต้องต่อสู้ในเนื้อเรื่องให้ได้คะแนนเยอะๆ รวมถึงชนะพวกด่านพิเศษให้ได้ rank S ต่อมาคือ Training Mode ที่ให้เราไปฝึกฝนต่อสู้กับตัวละครต่างๆ ตัวละสิบการฝึก ซึ่งการฝึกของแต่ละคนก็จะมีเงื่อนไขวนๆเหมือนกันหมด คือ parry หนึ่งครั้ง parry สองครั้ง ใช้ท่าไม้ตายหนึ่งครั้ง ใช้ boost หนึ่งครั้ง ชนะให้ได้ก่อนเวลาที่กำหนด ใช้ท่าไม้ตายเพื่อจบการต่อสู้ ทำ combo ให้ได้ในจำนวนเท่านี้ โดยจะไม่เกิน ยี่สิบห้า combo ที่ผมไล่มาคือมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ใน สิบ ครั้งของ สิบ ตัวละครเนี่ย มันก็จะวนๆเงื่อนไขพวกนี้กันไป และแต่ละตัวละครก็ไม่ได้มีการเพิ่มระดับความยากอะไรเลย ยากเท่าๆกันหมด ที่จะเพิ่มมาก็คือ dialogue ที่ตัวละครจะพูดกับเราที่อุตส่าห์ไปฝึกกับเขา แล้วก็ชื่นชมเราถ้าผ่านการฝึกได้ ผมก็ไม่ได้รู้สึกมีคุณค่าเท่าไหร่นะ เพราะเกมมันไม่มีคานาโอะให้เล่นน่ะ ชมไปก็ไม่ดีใจหรอก โดยเฉพาะคำชมของพวกตัวผู้น่ะ ความคุ้มค่าในการเล่นกับเพื่อน ตัวละครเนี่ยมีให้เลือก สิบสอง ตัวละคร จริงๆมี สิบเอ็ด นะครับ แต่ทันจิโร่มี สอง โหมดไง โหมดปกติกับ Hinokami และมีตัวละคร ดี แอล ซี อีก หก ตัว ซึ่งก็คือพวกทันจิโร่เวอร์ชันนักเรียนม.ปลาย ที่มี moveset เหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่ท่าไม้ตายเอาฮา คุณก็จะมีให้เล่นวนกันเท่านี้แหละ แล้วก็จะมี ดี แอล ซี ตามหลังมาอีก หก ตัว สอง ตัวแรกคือรุยกับอาคาสะ อีก สี่ ตัวเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครจากซีซั่นสอง ก็รอต่อไปยาวๆครับ ความคุ้มค่าของตัวเกมเนี่ย ผมเล่นจบเนื้อเรื่องหลักด้วยเวลาราวๆ สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงนี่คือดูทุกเหตุการณ์เสริมสำรวจ map จนทั่ว นี่คือเกมที่ราคา standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ หลังจบแล้วเนี่ย ผมก็ไปนั่งเคลียร์ให้ได้ achievement ครบ ก็เหมือนกับเล่นเกมให้ครบทุกฟีเจอร์นั่นแหละ ซึ่งผมเล่นครบทุกอย่างโดยใช้เวลารวมๆ แปดถึงเก้า ชั่วโมง มันไม่แน่ใจอะเพราะว่ามันผมก็มีเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำบ้างกินข้าวบ้างอะไรบ้างนะ รวมเวลาในการเล่น สิบเก้า ชั่วโมงกว่าๆ คุณก็สามารถจบเกมนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบ ได้ทุกอย่างในเกมครบถ้วน ในขณะที่ Far Cry หก ที่ออกมาก่อนไม่กี่วัน มีราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท และสามารถสำรวจโลกกว้าง และเล่นได้นานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงได้ โดยที่คุณไม่สามารถทำทุกอย่างให้ครบได้ภายใน ยี่สิบ ชั่วโมง แต่เกมนี้ราคา Standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท คุณสามารถจบทุกอย่างได้ครับ
Oh my god!
ผมไม่อยากเทียบกับนารูโตะเยอะนะครับ แต่ด้วยความที่ทีมทำก็ทีมเดียวกัน เกมก็แนวเดียวกัน แต่นารูโตะเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าโดยเฉพาะความคุ้มค่าของเกมครับ ที่เขามี side quest ต่างๆให้ได้ทำหลังจบเกมด้วยนะ มันเลยทำให้มีความน่าเล่นยาวๆของมันอยู่ ตัวละครก็เยอะกว่า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณสนใจเกมนี้แล้วก็เป็นแฟนเรื่อง Kimetsu no Yaiba อยากสนับสนุนผลิตภัณฑ์คิเม็ตสึแบบเต็มราคาเนี่ย ก็ซื้อมาได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากเลย มันจะยิ่งคุ้มนะ ถ้าคุณได้เล่นกับเพื่อนที่เป็นแฟนเรื่องนี้เหมือนกัน ยิ่งถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมนารูโตะสตอร์มาก่อนเนี่ย ผมเชียร์ให้ลองคิเม็ตสึเกมนี้เลย แล้วคุณจะหลงรัก cutscene ของค่าย Cyber Connect ทู ครับ แต่ถ้าอยากซื้อมาทบทวนเนื้อเรื่อง ไปนั่งดูอนิเมะใหม่อีกรอบดีกว่าครับ ผมเล่นไปเฉลี่ย สิบ ชั่วโมงจบเนื้อเรื่อง สิบ ชั่วโมงเนี่ย เอาเวลาไปดูอนิเมะก็ดูจบครับ แถมยังอินกว่าเยอะมากเลยด้วย ผมการันตีเลยว่าอินกว่าแน่นอน ถ้ามองถึงความคุ้มค่ากับราคาของเกม ผมมองว่าเกมราคาแพงเกินไปหน่อยครับ ถ้าลดให้เหลือร้อยกว่าๆจนถึงพันต้นๆเนี่ยน่าจะพอรับกันได้นะ ที่มาดูไม่คุ้มราคาเนี่ยก็เพราะวิธีการ present เรื่องราวที่มัน cap มาจากอนิเมะซะเยอะเนี่ยแหละ คือถ้าจะดึงภาพจากอนิเมะมาเยอะขนาดนี้เนี่ย Standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท คุณกำเงินก้อนนี้ไปเติม Netflix ดีกว่าครับ คือถ้าเขาตั้งใจทำ cutscene ให้มันเยอะมากกว่านี้อีกนะ ผมว่ามันน่าจะดูคุ้มค่ากว่านี้ครับ แต่ยังไงเกมนี้ไม่ใช่เกมที่แย่แน่นอนครับ มันเป็นเกมที่ดีแล้วก็เล่นสนุกครับ ภาพก็สวยนะสำหรับคนที่ชอบกราฟิกสไตล์อนิเมะ แต่ที่ว่าครับมันอยู่ที่จุดหมายในการเล่น ถ้าเกิดว่าคิดจะเล่นเพื่อทบทวนเนื้อเรื่องเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าแบบผมเนี่ยแหละครับ แต่เลยนะ ผมมองว่าอนาคตของซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะดีขึ้นได้อีกครับ เพราะว่า Naruto Storm เนี่ยภาคแรกก็ถ่ายทอดเนื้อเรื่องไม่ดีนะ แต่มาภาคสองนี่ดีขึ้นโคตรๆเลยนะ อาจจะเพราะว่า asset เริ่มเยอะด้วย เลยมีเวลาขัดเกลาเยอะขึ้น เพราะตอนเริ่มโปรเจกต์เนี่ยมันจะต้องปั้นทุกอย่างมาจากศูนย์ ภาคแรกก็เลยอาจจะหมดเวลากับการปั้นทุกอย่างทั้งโมเดล map cutscene ต่างๆ แต่พอเริ่มมีตรงนี้แล้วเนี่ย ภาคสองมันจะ reuse บางอย่างไปใช้ได้ และเอาเวลาไปพัฒนาส่วนอื่นได้อีกเยอะ เพราะงั้นผมเลยมองว่า ใครที่กำเงินก้อนหนึ่งแล้วก็ยังลังเลอยู่กำรอภาคสองไปเลยก็ได้ครับ ไม่ก็รอภาคนี้ลดราคาดีกว่า มันไม่คุ้มเงินจริงๆครับ อย่าลืมครับ Standard หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Deluxe สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณ member ทุกท่านในช่องด้วยนะครับ เพราะมีพวกท่านเราเลยทำคลิปใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆ อย่าลืมสมัคร member กันมาเยอะๆ และติดตามเราที่ช่องทางอื่นกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ